เฮ้ยใครโทรมานะโทรทำไมนะ อืมรบกวนเราจริง
พี่เคน พี่เคนเหรอคะ
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ผมน้องหมีนะ
ๆเฮ้ย โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย สายแล้ว โอ้ย อืม เฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรนะลูก ผู้ชายเลวๆก็เหมือนสิวนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์
เอ๊ะใครเนี่ย เสียงคุ้นๆเหมือนเคยได้ยิน ฮะ เฮ้ยนั่นมัน กระเป๋าตังค์นี่ เฮ้อไม่มีเจ้าของด้วยว้าว เฮ้อไหนดูดิ ฮะไม่มีตังค์อ่ะอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยน้องหมีเซ็งเลยโดดเรียนดีไหมเนี่ยอืมเหมือนจะเป็นไข้เลย โอ้ย
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไข้หวัด สองพันเก้า ก็ได้ระบาดอย่างหนักนะครับอาการโดยทั่วไปก็คือเหมือนไข้หวัดธรรมดานะครับ
อืม หนาวจังเลย
ก็คือมีไข้สูงแล้วก็อ่อนเพลียนะครับ
สบายหรือเปล่าเนี่ย
แต่ในขณะนี้เนี่ยก็ได้กลายพันธุ์ทำให้ผู้ป่วยชายที่มีอาการรุนแรงเนี่ยก็กลายเป็นตุ๊ดนะครับ
โอ้ จะเป็นไข้ อืม
เฮ้ยหรือกูจะเป็นบัตรตุ๊ด
โรงพยาบาลหรือแคทวอล์กเนี่ย ตัวประหลาดอืม โอ้ย หนาวหนาว
คุณน้องหมีเชิญห้องเบอร์สิบค่ะ
อ่ะถึงคิวแล้ว อืม
คุณน้องหมีเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอ่ออ้วนไปไหมเนี่ยเราเนี่ย เอาแบบของพอหมอนะเป็นอะไรมาเนี่ยเรา
เป็นไข้ครับไอนิดหน่อย
เป็นไข้เนาะ อุ้ย เออ คือว่า ผมเสียใจด้วยนะครับคุณน้องหมี มันเป็นเรื่องที่พูดยากครับคุณเป็นมะเร็ง
มะเร็งอะไรกันครับหมอ
ใจเย็นครับใจเย็นๆครับนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนคุณน้องหมีนั่งก่อน คุณน้องหมี คุณเป็นมะเร็งหลังไข่ครับ
อุ้ย
ทาง
เฮ้ย มะเร็งรังไข่เหรอวะลูกเมียกูไม่มีเป็นมะเร็งรังไข่ได้ไงเนี่ยโอ้ย
คุณน้องหมีครับ คุณอยู่ได้ไม่เกินห้าปี หมอจะนัดอีกห้าปีค่อยมาดูกัน้
เฮ ย
ใบนัดข้างนอกครับ เชิญ ต่อไปคุณแนนหมีครับตกลงคุณแนนหมีใช่ไหมครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วบอกผิดคน เอ่อตกลงคุณแนนหมีคุณเป็นมะเร็งนะครับ
ฮะ ไม่นะ
เฮ้ย เฮ้ยน้องหมีหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันตั้งห้าปีผอมจนจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่กูเหรอเนี่ยโคตรหล่อเลยไหนว่าเป็นมะเร็งไงไม่ได้มาตายหมอไม่มั่วแสบ ไอ้อ้วนดำนะไอ้อ้วนดำก่อนเถอะ
หล่อจังเลยเนาะหล่อมากอยากได้อยากได้ของฉัน
ไอ้อ้วนดำนะ หาว่ากูเป็นมะเร็ง
ต่อไปคุณน้องหมีครับ อ้าวคุณน้องหมี ห้าปีที่แล้วมาตรวจเป็นหวัดธรรมดานี่ครับตกลงหายแล้วใช่ไหมครับ
ตายตายไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Identification alert
เพื่อผู้ป่วยและตัวคุณ
<laughs>